มา มาไปละ ไปแล้วจ้า มา เจ็ด ไปแล้วไปแล้วจ้า ไปแล้ว นั่งเดี๋ยวเอาเอาเอาเฮ้อเฮ้อเอาเอาเอา เอาเอานั่งแดกกันทุกคน เอา ไปแล้ว มึงไปแล้วเหรอ ไอ้หนุ่มป๊อกกะแลก ไอ้หนุ่มป๊อกกะแลกนี่แหละเขาเรียกว่าคุกวงในอ่ะไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา เออสามตัดครับ ตบสิ ก็โอเคนะครับผมกลับสวัสดีทุกคนนะครับพบกับช่องซิกม่อนอีกเช่นเคยนะครับผมเพราะว่าวันนี้นะครับเราก็จะไปขับรถนะครับผมเพราะว่าบักนายนะครับมันชวนผมแบบ ไปขับรถกินลมชมวิวอยู่ไหนอยู่ไหน บ้านนอกครับผมเพราะว่ามื้อนี้มีทรงยังไง เออคนดังใน ติ๊กต็อก เนี่ยเหรอ ครับผมไปกันเลยนะครับ สิแดกมันเลยเบิ้ง เดี๋ยวโดนแดกจะแหกปากนะน้อง หมู่ไทยหมู่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนี้ใกล้จะถึงนะครับผมเพราะว่าเราเราจัดที่ไปวัดพระธาตุนะครับถ้าใครดูคลิปนี้นะครับแถวอำเภอแก้งคร้อแถวไหนก็ได้ครับถ้าอยากไปสนุกด้วยกันก็เชิญยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม นะครับให้มันเติมน้ำมันก่อน นะครับผมเป็นจัดทริปของแบบเด็กๆแถวตำบลผมนะครับผมก็ผมคือแบบ ผู้จัดทริปนี้ขึ้นมานะครับผม ถ้าใครอยากไปสนุกด้วยกันก็เชิญทุกคนทุกท่านนะครับผม เย็ดชี ดูทรงรถของมันนะครับผม สติ๊กเกอร์ยังเนี่ย เย็ดชีวัยรุ่นป้ายเหลือง ที บี เอส ไม่มีค่าไม่ว่ากันพ้นแล้ว เดี๋ยวข้างหน้าครับผม หวานเจี๊ยบ เอี้ยทีมงานเสียโบก็มาวัยรุ่นสองร้อยเมตร ดูดูเดี๋ยวกูแดกให้เบิ้งซุ้งน่ะ ฮะ
ล้างครับผมไม่ได้ผมเนี่ย
ล่างมาไป
ล้างมาแล้ว
เดี๋ยวกูแดก
ดูด่าแกมาผมเด้อ
ฮะ
ดูด่าแกมาผมเด้อ
ดูดักแกมาผมมาดิ มา มาแล้ว เย็ดเช่ เป็นวันแบบ เช้าที่สดใสนะครับผม มันทางผมมาตั้งแต่ มือเศร้าบ้าน ไอ้บอลครับไปพาผมไปแซดรถนะครับผมอยาก ผมต้องชนะเจ้าเดมือครับ <laughs> รูปผมก็เดิมนะครับผม เดิมจริงๆนะครับ ไปไป นะครับผมเราเอ้ยมาแล้วนะครับเจ๊เจ๊ เดี๋ยวรอไปก่อนรอไปก่อนรอไปก่อน <laughs> สำนีกันตามมาทัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โม่พันนี่ก่อนเดี๋ยวผมแดกกับมันในเบิ้ง มันสูงรถเดี๋ยว มา มึงมา มึงมา มึงมาเอ้ยมา ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เฮ้ยนี่ตัดตัด อ้าวไปแล้ววู้ฮู้ เดี๋ยวเจ๊ ขนาด ล่อโลได้เนี่ยเจอล่อแม็กแดกอ่ะ เฮ้ยเป็นมันวะ
แม่ชี้ตัดนะ
มามาไปเลย มา มาไปแล้ว ไปแล้วจ้า มา เย็ด ไปแล้วจ้า เอา ซ่อมคลิปซ่อมคลิป ซ่อมคลิป ก็โอเคนะครับผม ก็สนุกสนุกกันไปนะครับผมอย่าซีเรียสมากนะครับผมถ่ายเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมอย่าไปซีเรียสอย่าไป นู่นนี่กันนะครับ และขอบคุณทุกคนที่กดติดตามและดูผมเกือบทุกคลิปมากเลยนะครับผม ก็นะครับผมที่ใครอยากจะไปทริปวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองวันอาทิตย์เดือนมกราก็จะถึงนี้นะครับผมก็เชิญนะครับผม เพราะอะไรนะครับเพราะเราจัดทริปแบบสนุกสนานนะครับทริปเพื่อนฝูงนะครับผมใครอยากจะเอารถไปแซดก็เชิญได้เลยนะครับ มา อ่า อ่ามาเย้ ไปแล้วจ้า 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 เฮ้ย ไปแล้วจ้า
มาวันนี้มีหนังเบิ่งวะ
ฮะ แม่งมันมาเอาก็ได้เอาก็ได้ ไปไปไปเอ็มบอกมาแล้ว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  มา มา ยู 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 มีดอกกองไฟบ่ ฮะ มื้อนี้มีดอกกองไฟบ่
ไปมาไปมา
เป็นไงเป็นไงครับขอเดี๋ยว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  ขอดูหน้าผู้แบบ
จะเรียนโลกใช่ไหมเนาะ
ละเอียด ทรงอย่างโหดเหี้ยแม่ง
แพ้เขาได้ไง
วิ่งอย่างแมวอ่ะไอ้แมวยังวิ่งเร็วอ่ะวิ่งอย่างเต่าอ่ะ แล้วไปไหนล่ะ ครับ ไป ยัง อย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่าฟ้า ไอ้เหี้ยแม่งรถเมล์ที่ผู้สาว อย่าฟ้าอย่าฟ้านะ เอาเลยเอาเลย เออไปยัง มีนางเดี๋ยวบ้านมึงอ่ะ เอามึงไม่รู้หรือบ้านมึงแม่ ยิ้มของกล้องด้วยเนี่ย ยิ้มของกล้องด้วย <laughs> ไปก่อนไปก่อน เฮ้ยเดี๋ยวครับผมไปก่อนครับ ไปเลย เออไปเลย เดี๋ยวไฟมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้วไปแล้วจ้า ไปแล้ว นั่งเดี๋ยวเอาเอาเอาเฮ้อเฮ้อเอาเอาเอา เอาเอานั่งแดกกันทุกคน ฮิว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  ฮิว ฮิวฮิว ฮิว ฮิวฮิว มา อ้าว ไปแล้ว มึงไปแล้วเหรอ ไอ้หนุ่มป๊อกกะแลก ไอ้หนุ่มป๊อกกะแลกนี่แหละเขาเรียกว่าคุบวงในอ่ะไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา เออสามตัดครับ ตบสิ ไอ้แม่งอย่างมันนะครับทุกคน เป็นไงครับน้องๆ ป้าอีกรอบดู มามามา ไป ไปแล้วจ้า แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้แบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้ผมด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมวันที่ยี่สิบสองเอาอาทิตย์เจอกันนะครับผมวัดพระธาตุชัยภูมินะครับผม Let's go Woo!